สวัสดีจ้า มาแล้วมื้อนี้กินข้าวนำกัน แต่ว่าบางสิก็บ่เห็นเนาะพี่น้อง มื้อนี้ได้แกง เขียวหวานนะ รู้สึกหิวข้าวพี่น้อง สวัสดีทุกคนเลยจ้าเด้อสวัสดีทุกคนที่เป็นเพื่อนในนี่แหละเนาะจ้ะเนาะ สวัสดี เอฟ ซี น้องน้องอิงน้ำสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ของน้องน้ำที่ซอยกันปั่นวิวเมื่อวานเด้อจ้าเด้อ <laughs> แม่นี่ก็ปั่นว่าสั่นคือกันนั่นแหละปั่นวิวเป็นไดเนาะ ปั่นไปฮอดไสแล้วเนาะ บ่ได้หลับบ่ได้นอนเลยติพี่น้อง เอาปั่นต่อไปจ้ะเพื่อลูกสาวแห่งชาติของเรา มาเลยจ้ะมากิน ข้าวกับ แกงเขียวหวานนำกัน รู้สึกหิวข้าวไหมพี่น้องเออ เป็นตา <laughs> เป็นตาสมบูรณ์บ่พี่น้องว่า ไปกินข้าวกับหยังกันเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้แม่นี่มา สายบ่บ่สายเนาะพี่น้องเนาะ มันร้อนอยู่นะพี่น้อง ก็เลยบ่ทันได้ออกมาหลังบ้าน คันว่าร้อนก็ร้อนร้อนคันว่าฝนตกก็ตก บ่มีแนวพอดีหรือว่าร่างกายเรามันบ่พอดีพี่น้องมาเด้อจ้าเด้อแซ่บคัก อืม ของโปรด กินของมันๆกินของแกงกระทงกะทินะแม่นี่กินดีค่ะ อยากกินข้าวกินน้ำกันไปเนาะ ทักทายพูดคุยกันได้แล้วพี่น้องแล้ว วันนี้ก็สิได้กลับบ้านอีกแล้วไปแต่งงานลูกชายพี่น้องเลย อืม ของแถมเนาะพี่น้อง สวัสดีทุกคนเลยจ้ะ ทักทายพูดคุยตอนสายๆจักหน่อยหนึ่ง <laughs> เนาะพี่น้อง อันนี้คือ บ่กินอะไรมันก็โหยเลยพี่น้อง แม่นี่กินได้อยู่กินอย่างอื่นก็ยังกินเหรียญแทบบ่เป็นถ้ามันบ่ถูกปากเฮาเนาะพี่น้องว่าบ่ เจ้าของสิเฮามาถูกปากกินหยังก็แซ่บอันนี้ของแม่นี่กิน กินไปซื่อๆนี่นะพี่น้องกินเพื่อให้มันแล้ว ให้งานจะได้บ่ต้องหิวจริงๆมันมันมันของที่เฮาอยากจะกินจังนั้น ย่างหาก็สิเสียเวลาโพดจังซี้นะแม่นี่ว่า อืม เริ่มแล้วเริ่มแล้ว เริ่มจะไม่โอเคแล้วเนี่ยโทรศัพท์เครื่องนี้รวนแล้วเนี่ย อืม อ๋อเอาไทยอันนั้นมาว่าเนี่ยคลิปสั้น แบบนี้ก็เป็นนะพี่น้อง นึกเลย ไม่อยากกินหลายพี่น้อง มันอ้วน <coughs> ยังเป็นของที่เฮามักนะพี่น้องเนาะ <laughs> มาจากมามามาทุกคน สวัสดีทักทายตอนสายๆ แม่นี่คือคนหน้าตาคือคนบ่สดชื่นล่ะพี่น้อง เนาะว่าบ่ ดูน้ำ มันไม่สบายท้องนะจ๊ะ อืม ก็สิฮอดเวลาพอดีล่ะ เนาะพี่น้อง <coughs> จัดการมันอยู่ จักหน่อยกัน กินแล้วมันก็บ่สำบายท้องนะพี่น้อง ช่วงที่แม่นีบ่สำบายแม่นีอยู่ห้อง กินหยังก็มีแต่แนวแบบ เผ็ดๆอะพี่น้องของบ้านเรามันต้องเผ็ดเนาะพี่น้องมันแซ่บ บ่แม่นเก็บท้องก็ว่ามันสิบ่ยังหมดนั่น เลยบ่อยากกินเลยปกติกลับไปจะไปกินตำแตงเห็นบ่ที่แม่นีออกคลิปดูๆอะตำแตง บ่ได้พี่น้อง ท้องบ่ดี ไปหาหมอมาเขาห้ามกินเผ็ดเด้อ ไป ก็บ่ได้กินหลายเดะพี่น้องเวลาอยากกินเราก็กินบ้างแล้วก็กินนิดหน่อยแล้วก็กินกับหมู่กับกับต่างๆนั่นแหละ แต่บัดนี้จั่งใดจั่งไปเจ็บท้องแม่นีเซากินเลย อาหารหยังก็ตามที่มันเผ็ดๆอะกินบ่ได้พี่น้องมันสิไปขัดกับ ไส้กับพุงเราเกินแต่คันกิน แกงกะทงกะทินี่โอ๊ยพี่น้องเอ้ย ถูกใจคัก อิ่มบ่ดีคลิปนี้ก็ฝากไว้คือเก่า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้แม่นีนำแหน่เด้อจ้าเด้อ ฝากช่องน้อยๆแม่นี channel ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องคือเก่าสำหรับคนที่มากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดติดตามขอบคุณหลายๆอย่าลืมกดให้อีกนะเด้อจ้าเด้อฝาก เอฟ ซี อย่าลืมนะพี่น้อง เอฟ ซี น้องเองไปปั่นอีกไปปั่นอีก บ๊ายบายเลิฟๆสวัสดีจ้า